สิบ คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขียนโดย ออกแมนดิโน แปลอธิบายและบรรณาธิการโดยบัณฑิต อึ้งรังสี คัมภีร์ม้วนที่หนึ่ง วันนี้ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันนี้ฉันสลัดคราบเก่าที่ได้ทนความบอบช้ำของการล้มเหลวและบาดแผลของความต่ำต้อยมานานเกินไปแล้ว วันนี้ฉันเกิดใหม่ และถิ่นเกิดของฉัน ก็คือไร่องุ่นที่มีผลให้กับทุกคน วันนี้ฉันจะเด็ดผลองุ่นแห่งปัญญา จากต้นที่สูงที่สุดและดกที่สุด เพราะว่าต้นองุ่นเหล่านี้ถูกปลูกโดยเหล่าคนที่ทรงปัญญาที่สุดในสายอาชีพของฉัน รุ่นแล้ว รุ่นเล่า วันนี้ฉันจะดื่มด่ำกับรสผลองุ่นพวกนั้น และจะกลืนเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่ฝังอยู่ในองุ่นทุกๆผล และชีวิตใหม่จะเริ่มเบ่งบานในตัวฉัน เส้นทางอาชีพที่ฉันได้เลือก เรียงรายไปด้วยโอกาส แต่ก็เต็มไปด้วยความเสียใจ ความสิ้นหวัง และเศษซากของพวกที่ล้มเหลวทับถมกัน กองสูงเสียจน เงาสามารถบดบังพีระมิดทั้งหมดของโลกนี้ได้เลย แต่ถึงอย่างไร ฉันก็จะไม่ล้มเหลวเหมือนคนอื่น เพราะตอนนี้ในมือฉันมีแผนที่ ซึ่งจะนำฉันฝ่ากระแสน้ำอันเชี่ยวกรากไปสู่ฝั่งฝัน ที่เมื่อวานยังดูเหมือนเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆ ความล้มเหลวจะไม่ใช่รางวัลแห่งการต่อสู้ของฉันอีกต่อไป ธรรมชาติไม่ได้สร้างร่างกายฉันขึ้นมาเพื่อทนความเจ็บปวดฉันใด มันก็ไม่ได้สร้างชีวิตฉันให้มาทนกับความล้มเหลวฉันนั้น ทั้งความล้มเหลว ทั้งความเจ็บปวด เป็นสิ่งแปลกปลอมในชีวิตฉัน ในอดีต ฉันอาจเคยยอมรับความล้มเหลว เหมือนที่เคยยอมทนความเจ็บปวด แต่ตอนนี้ ฉันขอปฏิเสธมัน และเตรียมพร้อมสำหรับปัญญาและหลักการต่างๆ ที่จะนำฉันออกจากเงามืด ไปสู่แสงสว่างแห่งความมั่งคั่ง ฐานะ และความสุข เกินยิ่งกว่าความฝันอันสูงสุดที่ฉันเคยมี จนกระทั่ง แม้ผลไม้ทองคำในสวนสวรรค์ ก็เป็นเพียงรางวัลที่คู่ควรสำหรับฉัน เวลาสอนทุกอย่างแก่ผู้ที่มีชีวิตตลอดกาล แต่ฉันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ในช่วงเวลาที่จำกัด ฉันต้องฝึกฝนศิลปะแห่งความอดทน เพราะธรรมชาติไม่เคยรีบร้อน การสร้างต้นมะกอก ซึ่งเป็นราชาแห่งต้นไม้ ต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยปี แต่ต้นหอมเก้าสัปดาห์ ก็แก่แล้ว ฉันเคยใช้ชีวิตอย่างต้นหอม แต่ไม่เคยชอบ ตอนนี้ ฉันจะเป็นต้นมะกอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หรืออีกนัยหนึ่ง นักขายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วจะทำอย่างไรให้สำเร็จล่ะ เพราะฉันไม่มีทั้งความรู้ หรือประสบการณ์ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ แถมยังเดินสะดุดความไม่รู้ และตกอยู่ในวังวนแห่งการสงสารตัวเอง คำตอบนั้นง่ายนิดเดียว ฉันจะเริ่มเดินทาง โดยไม่แยแสต่อความรู้ที่ไม่จำเป็น หรือประสบการณ์ที่ไร้ความหมาย ธรรมชาติได้ให้ความรู้และสัญชาตญาณกับฉันมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเฉียบแหลมกว่าสัญชาตญาณของสัตว์ทุกตัวในป่า อีกอย่าง ประสบการณ์มักถูกประเมินค่าเกินจริง ซึ่งส่วนใหญ่ก็โดยคนชราที่ได้แต่พยักหน้าทำท่าฉลาด แต่พูดจาโง่เขลา จริงๆแล้ว ประสบการณ์สอนเราได้ แต่มันกินเวลามนุษย์หลายปี จึงทำให้ค่าของมันด้อยลงไป ตามสัดส่วนของเวลาที่จำเป็นในการที่จะได้ปัญญาจากมันมา อีกอย่าง ประสบการณ์ก็เหมือนแฟชั่น คือหลักปฏิบัติที่ใช้ได้ผลในวันนี้ จะใช้ไม่ได้ผลและไม่เข้าท่าในวันพรุ่งนี้ เฉพาะกฎความสำเร็จเท่านั้นที่เป็นอมตะ และตอนนี้ฉันก็มีมันแล้ว เพราะกฎต่างๆที่จะนำพาฉันไปสู่ความยิ่งใหญ่ ได้ถูกบันทึกอยู่ในคัมภีร์เหล่านี้แล้ว สิ่งที่มันจะสอนฉัน คือการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว มากกว่าการตักตวงความสำเร็จ เพราะความสำเร็จก็เป็นแค่สภาพจิตอย่างหนึ่งเท่านั้น แม้ในหมู่นักปราชญ์เป็นพันคน ยังไม่มีสองคนไหนที่ให้นิยามความสำเร็จเหมือนกัน แต่ความล้มเหลวมีความหมายแค่อย่างเดียว คือการไม่สามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆในชีวิต ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไร จริงๆแล้ว ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียว ระหว่างคนที่ล้มเหลวและคนที่สำเร็จ คือ นิสัยของคนเหล่านั้น นิสัยที่ดีคือกุญแจสู่ความสำเร็จทั้งปวง นิสัยที่ไม่ดี เป็นประตูสู่ความล้มเหลวทั้งปวง ฉะนั้น กฎข้อแรกที่ฉันจะเชื่อฟังก่อนกฎข้ออื่นทั้งหมดคือ ฉันจะสร้างนิสัยที่ดีทั้งมวลและตกเป็นทาสของมัน ตอนยังเด็ก ฉันตกเป็นทาสของการทำตามอำเภอใจ ตอนนี้ฉันเป็นทาสของนิสัยต่างๆ เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ทุกคน ฉันเคยยอมสูญเสียอิสรภาพในการเลือก ให้กับนิสัยต่างๆ ที่สั่งสมมาหลายปี และการกระทำต่างๆ ในอดีตของชีวิตฉัน เริ่มบอกลางอนาคตอันจำกัดของฉันแล้ว การกระทำต่างๆของฉันถูกปกครองโดยความอยาก อารมณ์ อคติ ความโลภ ความรัก ความกลัว สิ่งแวดล้อมและนิสัย และเผด็จการที่น่ากลัวที่สุดก็คือ นิสัย ดังนั้นหากยังไงยังไง ฉันก็ต้องตกเป็นทาสของนิสัยที่ดี นิสัยไม่ดีต้องถูกทำลาย และแทนที่ด้วยนิสัยที่ดี ฉันจะสร้างนิสัยที่ดีและตกเป็นทาสของมัน แล้วฉันจะทำสิ่งยากๆอย่างนี้ให้สำเร็จได้อย่างไร ก็จากคัมภีร์เหล่านี้ เพราะแต่ละม้วนมีหลักการที่จะขับนิสัยไม่ดีออกไปจากชีวิต และแทนที่ด้วยนิสัยที่จะพาฉันเข้าใกล้ความสำเร็จ เพราะเป็นกฎธรรมชาติที่ว่า วิธีเดียวที่ทำลายนิสัยเก่า คือการสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาทดแทน ดังนั้นเพื่อให้คำสอนในคัมภีร์ทำหน้าที่ของมัน ฉันจึงต้องฝึกฝนตนเองให้สร้างนิสัยใหม่ๆ ซึ่งนิสัยแรกก็คือ ฉันจะอ่านคัมภีร์แต่ละม้วนเป็นเวลา สามสิบ วัน ตามวิธีที่อธิบายต่อไปนี้ ก่อนที่ฉันจะอ่านคัมภีร์ม้วนถัดไป วิธีคือ อย่างแรก ตื่นเช้า ฉันจะอ่านเงียบๆในใจ ต่อไป หลังอาหารเที่ยง ฉันจะอ่านอีกครั้งในใจ สุดท้าย ฉันจะอ่านอีกครั้งก่อนเข้านอน และสำคัญที่สุด ครั้งนี้ฉันจะอ่านออกเสียง ในวันถัดไป ฉันจะทำแบบนี้อีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนครบ สามสิบ วัน จากนั้น ฉันจะอ่านคัมภีร์อันถัดไป และทำเช่นเดิมอีก สามสิบ วัน ฉันจะทำเช่นนี้ จนกว่าจะอ่านครบทุกม้วน และการอ่านของฉันก็จะกลายเป็นนิสัยใหม่ แล้วฉันจะได้อะไรจากนิสัยใหม่นี้ ฉันจะได้ความลับของความสำเร็จทุกประการในโลก เนื้อหาของสิ่งที่ฉันอ่านทุกๆวัน จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึก แต่ที่สำคัญที่สุด มันจะซึมซับเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของฉัน เจ้าขุมพลังลึกลับที่ไม่เคยหลับ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความฝันต่างๆที่ฉันมี และมักทำให้ฉันกระทำไปในแบบที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจ เมื่อคำสอนในคัมภีร์ถูกซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึกของฉัน ฉันจะเริ่มตื่นขึ้นทุกๆเช้า พร้อมกับพลังชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อน กำลังวังชาจะเพิ่มขึ้น ความกระตือรือร้นทะยาน ความปรารถนาที่จะออกไปผจญโลกกว้าง จะบดบังความกลัวที่เคยมี และฉันจะมีความสุข เกินกว่าที่เคยเชื่อว่าเป็นไปได้ในโลกแห่งความดิ้นรน และเศร้าโศกนี้ ในที่สุด ฉันจะพบว่าตัวเองตอบโต้ทุกสถานการณ์ตามที่หลักการในคัมภีร์สอน และจะง่ายขึ้นทุกครั้งในเวลาไม่นาน เพราะผ่านการฝึกฝน ด้วยวิธีนี้ นิสัยใหม่ที่ดีจะเกิดขึ้น เพราะอะไรที่ทำง่ายขึ้นจากการได้ทำซ้ำๆ เราก็รู้สึกเพลิดเพลินที่จะทำ และอะไรที่ทำแล้วรู้สึกเพลิน มนุษย์ก็จะทำบ่อยขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อฉันทำบ่อย มันก็จะกลายเป็นนิสัย และฉันจะตกเป็นทาสของมัน และเนื่องจากมันเป็นนิสัยที่ดี ต่อไปนี้คือความตั้งใจของฉัน วันนี้ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ และฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาชะลอการเติบโตของชีวิตใหม่ของฉัน ฉันจะไม่พลาดการอ่านนี้แม้แต่วันเดียว เพราะวันนั้นไม่สามารถหวนกลับมาหรือทดแทนได้ ฉันต้องไม่และจะไม่ยอมเลิกนิสัยการอ่านคัมภีร์นี้ และจริงๆแล้ว เวลาน้อยนิดที่ใช้ไปทุกวันเพื่อสร้างนิสัยใหม่นี้ เป็นราคาที่ถูกมาก เมื่อเทียบกับความสุขและความสำเร็จที่จะเป็นของฉัน ขณะที่ฉันอ่านคำสอนเหล่านี้ซ้ำไปซ้ำมา ฉันจะไม่ยอมให้ความสั้นหรือความเรียบง่ายของคำสอน เป็นเหตุให้ฉันไม่จริงจังกับมัน องุ่นนับพันถูกคั้น เพื่อให้ได้ไวน์เพียงเหยือกเดียว ส่วนเปลือกและเมล็ดองุ่นก็ถูกโยนเป็นอาหารนก เช่นเดียวกับองุ่นแห่งปัญญาอมตะเหล่านี้ ที่ถูกคัดกรองจนเหลือแค่ความจริงอันบริสุทธิ์ เป็นคำสอนที่ถูกจารึกในคัมภีร์ ฉันจะดื่มด่ำคำสอนเหล่านี้ และจะกลืนเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จลงไป วันนี้ฉันได้ทิ้งอดีตไปแล้ว ฉันจะเดินอย่างสง่าท่ามกลางผู้คน และเขาจะจำฉันไม่ได้เลย เพราะวันนี้ฉันเป็นคนใหม่ พร้อมกับชีวิตใหม่